กูมาทำอะไรที่นี่ กูมาทำอะไรที่นี่วะ
สวัสดีครับอยู่นี้ก็อยู่กับคุณปิ่นนะครับสวัสดีครับปิ่นได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินค่ะ
สวัสดีครับปิ่นวันนี้ก็เรื่องของเราก็จะเป็นเรื่องของโรงเรียนเก่าคุณนะครับโรงเรียนตราษตระการคุณโรงเรียนประจำจังหวัดของโรงเรียนจังหวัดตราดนะครับ ในเวลาสามปีที่คุณอยู่เนี่ย
ค่ะ
คุณมีอะไรที่อยากจะพูดกับโรงเรียนนี้ไหมที่คุณชอบที่สุด
ที่ชอบที่สุดเหรอ จริงๆก็ชอบหลายอย่างอยู่ ก็ถ้าเป็นที่ชอบที่สุดอะจะเป็นเรื่องเพื่อน เออคือแบบหมายถึงว่าพอได้เข้ามาโรงเรียนเนี้ยมันก็ได้เจอคนที่แบบหลากหลายมากขึ้น
อืม
ถูกปะเราแบบคือเพื่อนที่นั่นน่ะดีมากคือแบบเออรู้สึก happy มากที่ได้อยู่ที่นั่นแบบตลอดสามปีอะก็คือเราอะอยู่ห้องพิเศษใช่ไหมเราคือสามปีแบบมต้นอะหนึ่งสองสามอะคือไม่ได้เปลี่ยนห้องเลยเว้ยก็คือจะอยู่กับเพื่อนเซตเก่าอะตลอด ซึ่งแบบ เออคือเพื่อนดีอ่ะมันก็ทำให้แบบว่าชีวิตประจำวันอะ happy แบบไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ย อืม
อืม นี่นี่เอง ปิ่นคะเมื่อกี้คุณพูดว่าห้องเรียนพิเศษใช่ไหมครับช่วยแนะนำห้องเรียนพิเศษของคุณได้ไหมว่ามันมี
ใช่
อะไรที่พิเศษกว่าคนอื่น เป็นหลักสูตรวิทย์คณิตใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นหลักสูตรวิทย์คณิตก็คือแบบถ้าเรียกแบบทั่วๆไปก็ห้อง gifted อะไรเงี้ย
หลักสูตรมันต่างจากห้องอื่นยังไงครับคือมีความเข้มข้นกว่ามีเนื้อหาที่ลงลึกกว่า อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นห้องปกติอะคือเขาก็จะเรียนปกติกันใช่ปะก็ก็เรียนปกติอะเนาะมอต้นอะแต่ถ้าว่าเป็นห้อง gifted อะของเรียนเราอะมันก็จะเพิ่มแบบหลักสูตรวิทย์คณิตเข้าไปมากขึ้นแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษที่แบบเพิ่มเข้ามามากขึ้นแต่ถามว่า มันดีไหมคือมันก็ดีนะเว้ยสำหรับคนที่แบบตั้งใจเรียนรู้จริงๆอะแต่สำหรับนี่อะ จบมาแล้วก็ลืมไง เออคือที่เขาเพิ่มมาจะเป็น เออ คณิตภาษาอังกฤษแล้วก็วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษเออแล้วมันก็จะมีอังกฤษอีกตัวหนึ่งอะที่เขาเพิ่มเข้ามาแล้วก็ช่วงประมาณมสองเทอมสองถึงมสามเทอมสองอะมันก็จะมีวิชาเลือกเข้ามาซึ่งเราก็สามารถเลือกได้สี่วิชาแบบ เออคณิต เคมีชีวะฟิสิกส์ อืมซึ่งถ้าเราเลือกไปแล้วเราก็ต้องเรียนตลอดสามเทอมอะเออ ใช่
อืมอย่างนี้
มันก็จะพิเศษตรงนี้
แล้วมีเรื่องการแข่งขันภายนอกมาเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับถ้าอยู่ห้องนี้ ก็เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดอะเนาะ ถูกไหมครับ
คือแบบแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าคือเหมือนจังหวัดเราอะมันไม่ได้การแข่งขันสูงขนาดนั้น get ปะ
เก็ตค่ะ
คือแบบ มันไม่ได้การแข่งขันสูงซึ่งเด็กในจังหวัดอะเรารู้สึกนะส่วนใหญ่อะจะไม่ได้แบบ active กันขนาดนั้นหมายถึงว่าแบบ ด้วยความที่การแข่งขันไม่ค่อยสูงอะมันก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยก็ ก็แบบได้อยู่แล้วทำได้อยู่แล้วก็ ก็ไม่ได้แบบ พยายามอะไรขนาดนั้นแต่จะบอกไว้ก่อนว่าเพื่อนส่วนใหญ่อะที่แบบอยู่ในห้องกิฟใช่ปะคือเป็นคนที่หัวไวมากแบบเก่งอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่นั่นแหละด้วยความที่การแข่งขันมันแบบไม่ได้สูงก็เลยทำให้ไม่ได้
อืม
active แบบขนาดนั้นการใช้ประสิทธิภาพของสมองอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้เท่าเมืองใหญ่ๆอ่าใช่
อืมค่ะปิ่นคะเพื่อให้ทุกคนเห็นเลเวลอย่างชัดเจนนะคะ
แต่เก่ง
หนึ่งถึงสิบเตรียมไว้เท่าไหร่
หนึ่งถึงสิบ
ใช่
ให้เท่าไหร่อันนี้คือให้อะไร
ให้ระดับความยากเตรียมไว้เท่าไหร่
แปดจุดห้าแล้วกัน
ค่ะแล้วถ้าเป็นตราดเท่าไหร่คะ
อืม หก
อืมค่ะก็มีความห่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ
อืมใช่
แปลว่าคุณมีพื้นฐานที่ดีเลยนะคะคุณปิ่น
ใช่มันห่างกันแบบนิดหน่อย
ปิ่นครับ ถ้าพื้นฐานคุณก็ดีอยู่นี่อยู่ใช่ไหมครับถ้างั้น
ใช่พื้นฐานดีอยู่คิดว่า
ค่ะปิ่นค่ะ
คิดว่า
อืม
อืม
ปิ่นครับ เพื่อนในตราดเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นว่าเรื่องเรื่องราวของคุณในจังหวัดตราดในเรื่องราวของเพื่อนของคุณเนี่ยมันต้องมีเรื่องราวที่แบบว่า โอ้ น่าสนใจพอสมควร มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเพื่อนไหมครับที่คุณอยากจะมาแชร์ให้เราฟัง
อ่ะ
เป็นชีวิตของเพื่อนในโรงเรียนมต้นของคุณ
จริงๆมันก็ไม่ได้มีแบบถึงขนาดที่ว่าว้าวอะไรขนาดนั้น อยากอยากจะเล่ามากช่วงที่จะสอบเข้าเตรียมใช่ปะคือผู้ปกครองอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ เอาใช้แบบห้าสิบห้าสิบเลยละกันก็คือ ไม่ไม่ได้อยากให้ลูกไปเรียนต่อแบบที่อื่นขนาด
อืมฮึ
เก็ตปะ
ค่ะ
แบบอยู่โรงเรียนเดิมก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามปลายมันก็ยังมีห้อง gifted คือมันมีหลายคนนะที่แบบมันเก่งอะแต่มันไม่ไปเว้ยเพราะว่าผู้ปกครองอะเขาไม่อยากให้ไป ซึ่งอันนี้ก็อยู่อยู่ที่แบบ แล้วแต่ครอบครัวเนาะปีที่ผ่านมาก็คือไปที่อื่นกันเยอะอยู่นะ แบบ หมายถึงว่าห้องพิเศษอะมีสามสิบคนใช่ปะ
อือฮ
ก็แบบไปที่อื่นแบบ
ึ
สิบ คนนี่ถือว่าเยอะนะหมายถึงว่าแบบ เทียบกับรุ่นรุ่นแบบรุ่นอื่นๆรุ่นก่อนๆอะถือว่าเยอะละปีนี้ อืมปีที่แล้วอืมใช่
ฮะ อืมปิ่นคะมีคำถามหนึ่งค่ะหนูจะถามมาตั้งแต่รู้จักคุณแล้วตอนที่คุณอยู่โรงเรียนเก่าเนี่ยนะคะขออนุญาตถามนะคะอย่าด่าหนูนะคะคนจีบเยอะไหมคะ
ใช่ <laughs> คำถามนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่ค่ะเพราะหนูลองไปค้นดูแล้วหนูลองไปค้นในโรงเรียนเก่าคุณแล้วโอ้ประวัติคุณเยอะจริงๆค่ะ
จีบเยอะไหม มันก็ไม่เยอะขนาดนั้นอะ
ไม่ไม่ใช่ไม่เยอะค่ะ
คือ คนจีบเยอะไหม
อยู่เต็มหน้าอยู่เต็มหน้าเพจเลยครับ
ขอโทษ คือเอ้ยแต่รู้สึกไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่ว่าคำถามที่ถามว่าคนจีบเยอะไหม ไม่เยอะนะคือแบบรู้สึกว่าไม่ได้ฮอตขนาดนั้น
อืม
เออคือมันมีบ้างแต่ว่า
แต่คนรู้จักเยอะใช่ไหมคะ
ก็ใช่ก็ใช่ใช่เพราะว่าชอบ make friend ไงก็เลยแบบเออคนรู้จักเยอะ
อ๋อชอบมี ถ้างานตอนที่คุณเลือกมามสี่ที่อื่นเนี่ยจะอย่าเสียใจไหมที่แบบ
เสียใจ
ออกจากบ้านตัวเอง
อืมเสียใจดิคือแบบ get ป้าคืออยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านทุกวันอะแต่อยู่ดีๆอะ เฮ้ย นี่ต้องมาต่างจังหวัดแบบหมายถึงว่าต้องมาแบบว่าคนเขาเรียกว่าอะไรวะเอออยู่ไกลบ้านนะเนาะแบบ กลับมาจากโรงเรียนก็คือไม่ได้กลับ บ้านแบบมาอยู่แบบ ห้อง กับคนที่แบบไม่เคยรู้จักมาก่อนอะไรเงี้ยเออตอนตอนเปิดเทอมนะ
อือฮึ
ตอนแรกๆอะเสียใจแบบ คือ อันนี้เคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเราต้อง แค่เรื่องเรียนอะคือตอนนั้นอะนะแบบเฮ้ยแค่เรื่องเรียนทำไมต้องแบบ ถึงขนาดแบบจากบ้านมาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือ ทำไมแบบคุณภาพโรงเรียนแม่งไม่เหมือนกันเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมต้องมาอยู่ที่อื่นเพื่อที่จะมาเรียนอะเข้าใจปะทั้งที่แบบ อยู่บ้านก็ก็มันก็ไปโรงเรียนได้อะแต่แต่คือคุณภาพอะหมายถึง ไม่ได้บอกว่าที่เดิมไม่ดีแต่แค่รู้สึกว่าถ้าเรามาที่เนี่ย
ที่ใหม่มีโอกาสมากกว่าไหมครับ
ใช่คือมันมีโอกาสมากกว่าแล้วก็แบบรู้สึกพัฒนาศักยภาพได้มากกว่าด้วยอะแล้วก็เรื่อง connection นะอีกอย่างหนึ่งที่แบบสำคัญคืออย่างที่รู้ๆว่าเตรียมอุดมอะเนาะคือคนมันเยอะแล้ว connection มันก็แบบ พรึบพรับมาก
มีคำถามหนึ่งครับที่ผมอยากถามเด็ก ต่างจังหวัดคนอื่นมากโดยเฉพาะเด็กที่เป็นโควต้าเช่นตัวผมเองตอนที่คุณได้โควต้าจังหวัดเนี่ยมันเสมือนว่าคุณได้รับ เหมือนเป็นตัวแทนจังหวัดน่ะไปเข้าโรงเรียนขนาดใหญ่
อืม
ที่มีชื่อเสียงอันดับสามของประเทศไทยมันแปลว่าสิ่งที่คุณได้รับมา มีสิ่งหนึ่งครับคือสิ่งที่เรียกว่าแรงกดดัน คุณรู้สึกไหมว่าหลังจากที่คุณได้โควต้าเนี่ยเหมือนคุณได้รับภาระที่ยิ่งใหญ่
คือจริงๆอ่ะมันก็คือมันมันจะไม่ได้ขนาดนั้นถ้าไม่มีเพื่อนที่มันเก่งๆมาสอบโควต้าด้วยเว้ย คือตอนแรกที่รู้ว่าได้โควต้าคือแบบช็อกเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้ด้วยซ้ำแบบ คือ get ป่าวว่าในห้องอ่ะมันมีคนที่เก่งๆซึ่งมันไปสอบโควต้าด้วยแล้วก็คิดว่าแบบมันน่าจะได้ก็กลายเป็นเราที่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย แล้วถ้าแล้วถ้าเราไม่ถ้าเราถ้าเราไม่เอาโควต้า อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะตอนก่อนจะเข้าเตรียมอ่ะ ไปสอบที่วมวมาที่หนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอยากเข้าวมวมากกว่าแต่พอรู้ว่าได้เตรียมอ่ะก็เหมือนแบบไม่เอาแล้วไม่เอาอะไรแล้วอะเอาแค่เตรียมอ่ะ
อืม
get ปะ
อือฮึ
เออนั่นแหละเราคือจะบอกว่าโควต้า ของเตรียมอุดมอะถ้าเป็นโควต้าจังหวัดใช่ปะถ้าสละสิทธิ์อะคนที่แบบได้เขาเรียกว่าอะไรได้คะแนนที่แบบรองจากเราอะไม่ได้อยู่ดีอะ get ปะใช่คือมันก็เหมือนแบบก็คุณได้โอกาสนั้นแต่ถ้าคุณไม่เอาก็คือไม่เอาแต่คนอื่นก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรถ้าไปสอบแล้วไม่ได้เอาอะก็จะถูกมองแบบเราไปสอบทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะมันก็เป็นเขาเรียกอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะไปสอบคือจะบอกว่า เราอะอยากได้เตรียมอุดมนะแต่ว่าแบบก็คือไปสอบเผื่อๆไว้ก่อนอันเนี้ยคือไปสอบเผื่อๆคือไม่คิดว่าจะได้ไงอันเนี้ยมันค่อนข้างอธิบายยากอะจริงๆอะตั้งใจจะเข้าเตรียมตั้งแต่มสองอืมเราจนแบบตอนใกล้ๆสอบอะคือเครียดมากเพราะว่าแบบเหมือนตอนปิดเทอมมสามใช่ปะก็คือไม่เรียนไม่อะไรแบบขี้เกียจมากอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ไปลงอะไรเพิ่มเลยอะแล้วคือเรียนออนไลน์อยู่บ้านอะทั้งปีอะก็แบบทำให้มันขี้เกียจแบบหนักเข้าไปอีกอะก็เลยรู้สึกว่าเฮียไปสอบจะติดไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออเล็งไปที่วมวก่อนละกันเออแต่พอติดเตรียมอะก็คือจะเอาแน่ๆแต่ว่าที่บ้านก็คือเหมือนแบบเขาก็อยากให้เอาวมวมากกว่าเพราะมันใกล้กว่าแบบมันใกล้กว่ากรุงเทพอะเออ
อืม
แต่ก็ไม่ได้เลือกคือเนี่ยไม่ได้ชอบอ่านหนังสือขนาดนั้นจนแบบตอนที่บอกว่าอยากสอบเข้าเตรียมอ่ะก็คือพยายามแบบเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดเพราะว่าจะสอบโควต้าใช่ปะมันต้องใช้เกรด
อืม
เออพยายามแบบอ่านหนังสือแบบเก็บคะแนนแบบเก็บคะแนนย่อยย่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพยายาม
ปิ่นคะความพยายามอยู่ที่ไหน
ตอนต่อไปอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เย่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ